SHIBA จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า และจะมีแนวการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการตลาดหรือไม่ รูปแบบไหน และมีวาฬเข้าเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับ SHIBA INU ก็ ทำเขาเรียกว่าติดข่าวหน้าหลักๆอีกแล้วนะครับ อยู่1ใน 10 เลย ซึ่ง น่าเซอร์ไพรส์นะครับ เนื่องจากว่า SHIBA INU เนี่ยตอนนี้แซงทอนไปแล้ว อยู่ก็ตกมาอันดับที่ 15 แต่แซง TRX ไปนะครับนั้นการแซงครั้งนี้ มันมาด้วยเรื่องของ ธุรกิจนะครับ และก็เรื่องของ ความก้าวหน้าของเหรียญด้วยแหละนะครับ ช่วงนี้ SHIBA ก็พยายามรุกหนักเลยนะครับ ทั้งการตลาดและก็ผู้ครอบครองนั่นเอง ฉะนั้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องไปรับชมในรายละเอียดตัวคลิปด้วยกัน เราไปข่าวแรกก่อน โอเคครับ ก่อนหน้านี้นะ ก็มีวาฬเข้ามาช้อนอีกนะครับ ซึ่งเป็นวาฬจัดอันดับอยู่ที่ 500 กระเป๋าแรกนะ ก็มีการช้อน SHIBA นะครับ โดยใช้ชื่อกระเป๋าว่าบูวาน0159 นะครับ ก็น่าจะเป็นมีความเกี่ยวข้องกับบูวาน0079 นั่นแหละนะครับ ของโรบินฮูดนะ ฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นวาฬในกลุ่ม 500 อันดับแรกนะครับ ดังนั้นก็มีการช้อน SHIBA เพิ่มเติมนะครับ ประมาณ 664 ล้านดอลลาร์นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ด้วยเงินประมาณ 1.75 ล้านดอลลาร์นะครับ เพื่อซื้อโทเค็นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะว่าช่วงนี้ก็มีวาฬซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่า เรื่องของอุปทานนะครับ ในนอกกระดานน่าจะใกล้จะหมดแล้วนะ ช่วงนี้เลยไม่ได้เห็นว่าวาฬเข้ามาซื้อมากนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป มารับชมข่าวที่ 2 กันนะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับร้านอาหารเบลลี่ ข้อมูลนี้น่าเชื่อถือนะ มาจาก YouTube นะครับ ก็นับว่าเป็นข่าวหน้าต้นๆเลยของวงการของคริปโตเคอเรนซี วันนี้ร้านอาหารเวลี่นะครับก็ ใจบุญนะเนื่องจากว่าเขาต้องการจะทำในการขยายธุรกิจของเขานะครับโดยการที่ใช้ Doggy DAO เนี่ยเป็นสื่อนะครับหมายถึงเขาจะมีแฟรนไชส์เนี่ยเยอะๆมากขึ้นนะครับร้านอาหารเวลี่เนี่ยเขากะมีแฟรนไชส์เขานี่นะครับรวมถึงเขาเนี่ยต้องการนะครับขาย NFT ของเขานะครับเขาก็เลยพยายามนะครับที่จะ ใช้ชุมชนเนี่ยนะครับเป็นสื่อกลางนั่นเองก็คือให้ชุมชนเนี่ยช่วยกันโฆษณานะครับเขาเลยทำการบริจาคเงินนะครับหรือว่าให้เงินอ่ะแล้วโอนไปยังกระเป๋านะครับชื่อว่า Doggy DAO นะครับ ประมาณ 37.5 ETH นะครับตัวนี้ก็ด้วยเงินเนี่ย น่าจะอยู่ 58,511.25 ดอลลาร์นะครับ ในชิบะอาร์มี่เขาก็แจ้งให้ทราบแล้วผ่านทวิตเตอร์นั่นเองนะครับ ฉะนั้น เขาก็จะมีการจัดงบประมาณประมาณนี้นะครับว่าหลักๆเนี่ยเขาต้องการให้เกี่ยวกับชุมชนจริงๆนะครับแต่ก็อย่าลืมละเลยเรื่องของการเผานะครับดังนั้นเขาบอกว่าการจัดเนี่ยงบประมาณหรือ budget เนี่ย ในเงินที่เขาให้ไปนะครับเขายังจัดสรรประมาณ 10% สำหรับรางวัลและการเผาไหม้เนาะ 15% คือให้ชุมชนนะครับและ 2% เนี่ยเขาจะ เป็นทุนสำรองนะครับหรือเป็นกองทุนสำรองนะครับเขาก็จะมีการหักไปนะเอาแหละนะครับสิ่งที่เขาต้องการที่จะ ให้ตรงนี้ผ่านชุมชนเพื่อเขาเนี่ยต้องการที่จะ ขยายแฟรนไชส์ขาย NFT เนาะทำให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาโฆษณาและช่วยสนับสนุนเขามากยิ่งขึ้นนะครับผ่านธุรกิจเนี่ยโดยภายใต้แบรนด์ของ SHIBA INU นะก็หวังว่าร้านอาหารเวลี่นะครับจะเฮงๆรวยๆนะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีสาขาเยอะๆนะทั่วโลกเลยนะครับชุมชนก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่มาข่าวที่3กันนะครับก็มี2 partner ใหญ่นะครับนั่นคืออูเตลนะอูเตลเป็นมหาวิทยาลัยในเม็กซิโกนะเป็นมหาวิทยาลัย ออนไลน์นะครับวันนี้ก็ยอมรับ SHIBA INU แล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีการยอมรับนะสกุลเงินดิจิตอลก่อนหน้านั้นประมาณ34สกุลเงินด้วยกันนะครับแล้วก็มีอีก partner ด้วยกันคือ Bitso นะครับ Bitso เนี่ยเป็นกระดาน Exchange นะครับในแถบเม็กซิโกนั่นแหละแล้วเป็นกระดาน Exchange ที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดละนะครับก็รับ SHIBA INU มาตั้งแต่ประมาณ เมษายนนะครับปี 2022 ของเราเนี่ยแหละนะครับได้ร่วมมือกับ BitPay ด้วยนะครับ BitPay ก็จะเป็นตัวกลางในการชำระเงินแหละคือเอาเทคโนโลยีของมาใช้นะครับเพราะ Bitso เป็นแค่กระดาน Exchange เท่านั้นเองนะครับแล้วเขาก็ Bitso เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี 2014 นะครับแล้วก็เป็น กระดานแลกเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในเม็กซิโกนะมีผู้ลงทะเบียนมากกว่า 5 ล้านคนนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์นะการทำงานร่วมกับกระดานนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มเนาะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยของเม็กซิโกด้วยอูเทลนั่นเองอ่ะเรามาดูอูเทลนะอูเทลก่อตั้งตั้งแต่ปี 2008 นะครับเป็นมหาวิทยาลัยออนไลน์ใน ลาตินอเมริกาชั้นนำนะครับมีนักศึกษาผู้สำเร็จการศึกษา ประมาณ 115,000 คนนะครับ กว่าประมาณ 60% ใน 5 ทวีปนะครับมหาวิทยาลัยดิจิตอลเนี่ยทั่วโลกเปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับและก็มีหลากหลายร่วมกับวิชาในมหาลัยนะครับชั้นนำอื่นๆแล้วก็มีคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ก็มากกว่า 900 คนนะครับที่ทำงานอยู่ในอูเทลนั่นเองนะครับอูเทลเป็นการศึกษาออนไลน์แบบ 100% นะครับก็สนับสนุนจากประเทศอเมริกาเหมือนกันนะครับมี คุณสมบัติเปรียบเทียบวิชาการในสหรัฐอเมริกาเลยก็ถือว่าใหญ่มากๆเลย โอเคครับเราก็มาทางอเมริกาเหนือหน่อยนะครับแต่ก็อยู่ทางตอนใต้แล้วล่ะนะครับใกล้กับเม็กซิโกนะถ้าดูตามแผนที่นะแต่ระยะทางผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบริษัทที่ชื่อว่า Painful นะวันนี้ก็ยอมรับ SHIBA INU เป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้นก็การชำระเงินเนี่ยผ่านรูปแบบของ BitPay นั่นเองนะครับฉะนั้น Painful ก็ได้รับ 13 สกุลเงินเป็นที่เรียบร้อยนะก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่า SHIBA INU เนี่ยมารับทีหลัง Painful นะครับเข้าถึงลูกค้าชั้นนำระดับโลกประมาณ 200,000 รายนะเราก็ Painful เนี่ย เขาก็ทำบริษัทมาตั้งแต่ปี 2013 นะครับเริ่มต้นด้วยการ ทำเรื่องเกี่ยวกับจัดส่งผลิตภัณฑ์สิ่งพิมพ์นะครับเช่นโปสเตอร์เสื้อเชิ้ตผ้าใบและอื่นๆด้วยสำหรับธุรกิจออนไลน์ขนาดเล็กนะครับและขนาดกลาง นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนะครับบริษัทก็ยังคงบรรลุเป้าหมายเติบโตอย่างต่อเนื่องเลย ฉะนั้นใน BitPay นะครับก็มี Painful Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะตรงนี้ก็ ใครที่ ใช้บริการก็สามารถที่จะซื้อโดย SHIBA INU ได้ทั้งหมดครับก็ข่าวเนี่ยน่าจะประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้นะครับ โอเคครับข่าวสุดท้ายนะครับก็เกี่ยวกับโฟกี้นะปิดท้ายเลยนะเนื่องจากโฟกี้ตอนนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ เขากำลังที่จะเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับจาก V1 เป็น V2 ฉะนั้นเขาก็ได้มีการส่งเรื่องนะครับไปว่า ใครจะต้องการเปลี่ยนเป็น V2 นะใน Wallet นะใครที่สะสมใน Trust Wallet นะครับก็ต้องไปติดตามข่าวเอาละกันนะครับไปแก้อัปเกรดเป็น V2 ซะนะครับซึ่งผมดูตรงนี้นะน่าจะเป็น เรื่องของการคำนวณที่ผิดพลาดนะของตัว AirDrop นะครับหมายความว่าโฟกี้ น่าจะมีจำนวนเยอะไปนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ก็คือว่าน่าจะเป็นการลดอุปทาน นะครับ เพราะว่าบางคนได้จำนวนเหรียญที่เยอะเกินไปนะครับ ฉะนั้น ส่วนตัวแล้วอ่ะโฟกี้นะ ใครจะถือต่อผมก็ไม่ว่านะครับ ก็ต้อง ดูเอาละกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจะอัปเกรดเป็น V2 นะ ก็ส่วนตัวผมทิ้งแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเป็น V2 แต่เรายังไม่รู้นะ อุปทานใหม่เท่าไหร่นะครับ ต้องดูต่อไป แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่มีมแล้วล่ะนะครับ น่าจะเป็นแบบ altcoin ไปแล้วนะครับ เหมือนกับอุปทานจาก ล้านล้านเนาะอาจจะเหลือแค่ล้านเดียวนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับดังนั้นดูรายละเอียดก็ ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และเราก็ ลุ้นนะครับ SHIBA ตอนนี้เขาก็พยายามตีตื้นนะครับ แล้วก็โฟกี้รู้สึกผิดหวังมากเลยนะ จะอัปเกรดเป็น V2 นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ เราก็หวังว่าคริปโตเคอเรนซีนะจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะ แล้วก็เราก็มี สปอนเซอร์ต่างๆนะครับ ก็ลองติดตามท้ายคลิปเอาละกัน อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เรามีกลุ่มโฟกี้มีกลุ่ม SHIBA มีกลุ่มดอชคอยด้วยก็ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ไปให้ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน โอเคครับ เราก็หวังว่าโฟกี้แล้ว SHIBA นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แจกฟรี เหรียญ StarNet จำนวน 2,565 เหรียญ เพียงสมัครสมาชิก MyStar สนใจติดต่อที่ Line @starnet.city หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ